ใส่หม้อต้ม
เออ
สจี
เออเออไข่ต้องมาวางตรงไหนอะ
ไอเอา เหมือนกูทำอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
คุณโยนมาสิคุณ
อ๋อขึ้นนี่แน่เออแวงเออ
โอ้ยโอ้โห
เออนั่นแหละ
โยนไปเลย
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลทุกคน พบกับเราอีกแล้วนะคะในรายการ No Game No Play เล่นก็แพ้
ไม่เล่นก็แพ้
เย้ และสำหรับวันนี้นะคะ เราพาแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยสองคน จากรายการ
นางฟ้าชาตรีค่ะ
เย้เราก็แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะแองเจิลแต้มดาวนะคะฝากตัวด้วย
แองเจิลพันนะคะวันนี้ทีมแองเจิลจะไม่แพ้แน่นอน
ใช่ค่ะ
ไปแต่แล้วแต่แล้วเออไปยังไงอย่ามาชนกันสจี
เออไข่ต้องมาวางตรงไหนอะ
เหมือนกูทำอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
โอ้ยยังสูตรอยู่เลยอะคะยังสูตรอยู่
เอ้ยมาถึงแล้วว่ะ
เออ
เออเอาไปเสิร์ฟเลย
ไปเสิร์ฟเลย
ไหนอะโต๊ะอะ
เออ เออนั่นแหละ
ผมใส่นมไงอะ
พี่ซาจีเราคะแนนลดแปดสิบเจ็ดแล้ว
ทีมงาน No Game No Play
ไม่อันนี้เราเราแบบอ่อนอ่อนให้ก่อน
อ๋อ อันนี้
โอ้
ก็ไม่รู้สินะ
ไม่รู้สินะ
คุณคุณ
ไข่อยู่ตรงไหน
คุณไข่อยู่ข้างล่าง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 ไอ้ไข่อยู่ไหนวะ
หม้อบางอยู่
แก้วพี่สจีนั่นแหละเอา แก้วออก
เอ้ยเอ้ยจะได้คะแนนหรือเปล่า
คุณโกหกผม
จะติด
ต้องไปสับก่อนหรือเปล่าวันนั้นต้องไปสับก่อนหรือเปล่า
จะ ติดลบหรือเปล่าอ่ะ
เขาเขาหลอกเราอะ
ต้องสับนะก็ไม่รู้
เขาเป็นทีมเดียวกันแล้วเขาหลอกเราอะ
เสร็จแล้วไง
เอาไปเสิร์ฟ
เอาไปเสิร์ฟ
ยิ
บยิบ
ยิบยิบสาม
เอ็ก
เอ็กเอ็ก
เอาวางจานก่อนวางจานก่อน
วางของก่อนวางของก่อน
ทำไมคะแนนติดลบพี่โอ้ยเสียชื่อว่ะ
ไม่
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 แล้วไปหยิบจานมาทำไม
โอ้ยโมโห
ต้องเอาถังน้ำผึ้งไปดับต้องเอาถังน้ำผึ้งไปดับ
กลับมาอุ้ยเวลาจะหมดทำอะไรไม่ได้
คุณโยนมาสิคุณ
อ๋อขึ้นนี่แน่เออแวงเออ
โอ้ยโอ้โห
แครอทอยู่ไหนอุ้ยก็เอาให้ตั้งนานแล้วเอาไป
ไม่ได้เอาไม่ได้
เนี่ย
นั่นเลยที่พื้นอ่ะ
ทำไมคุณคุยกันแค่ผมอย่างเงี้ย
ก็คืออาหารตกพื้น
ไม่สะอาดจัด
ไม่สะอาดเลย
เอาแครอทได้
อยากได้ไก่ว่ะ
นี่ไงโยนไปเลย
พี่สจีทำไมทำไม่ได้
เดี๋ยวนี้อย่ากดดันพี่
ใส่หม้อต้ม
เออ
ใส่หม้อ
กำลังลุ้นให้มันแบบตกอยู่อะ เอาเนื้อมาเอาเนื้อมาเอามา
ใจเย็น
หัวหอมหัวหอมหัวหอม
แก้มหอมไหมแก้ม
เอ้ย
แก้มหอมไหมแก้ม
ขนลุก
เอามา
อย่าเล่นมุกอะไรแบบนี้อีก
เรากลัว
ไม่ไหว
ใจเย็นสิ ผมสับให้อยู่เนี่ยคุณเอาอะไร
ไม่คิดไม่ฝัน
ปิดแล้ว
ผมเอาผ้าให้คุณเนี่ย
เออ
เนี่ยให้ตรงสาย
โอ้ยเอาใส่สายพาน
ให้ตรงสายพาน
สายพานลงลงท่อเลยนะระวังใส่ดีๆลงท่อเลยนะ
เออเนี่ยหน้าคุณอ่ะ เออ ให้สายพาน
ไประวังระวังไปริมนู้นไปริมนู้น
แก้มหอมไหมแก้ม
พี่จะจวย
ขออีกเมนูเดียว
แก้วแก้วมา
มันเดินยากอะ
เร็วเร็วโอ้ยเดินอ้อมทำไม น่ะ เอามา
เอาเนี่ยไปไปเร็วเร็ว สิบเก้าแปดเจ็ด
ไม่นะ
เร็วเร็ว เย้
โอ้ชนะวินาทีสุดท้ายอ่ะ
เออโยนทิ้งโยนขว้าง
เอ้ย
ทีมงานของโนเกโนปีชนะไปต่อห้าต่อเจ็ดนะครับผม
ชนะแบบใสๆ
เย้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย